สวัสดีครับ ที่เห็นอยู่เนี้ยคือกระติกน้ำร้อน ซึ่งผมเชื่อว่าหลายท่านน่ะจะเคยประสบปัญหาเหมือนกับผมนะครับผมเดี๋ยวผมลองเปิดให้ท่านดูด้านใน นี่นะครับ ไม่ทราบว่ากล้องจะเห็นชัดเจนหรือเปล่าครับผมถ้าสังเกตที่ก้นของกระติกเนี่ยก็จะเห็นเป็นตะกรันนะครับ ตะกรันก็คือที่เป็นแผ่นอย่างเงี้ยนะครับผมเนี่ยครับถ้าใช้มือสัมผัสเนี่ยจะรู้สึกว่าสากๆนะครับผมแล้วก็ดูลักษณะเหมือนกับว่ามีการหลุดล่อนอยู่ภายในด้วยนะครับ ซึ่ง อาจจะเกิดจากน้ำที่เราต้มเนี่ยมันมีคลอรีนอยู่จำนวนมากนะครับ ก็เลยทำให้เกิดเป็นตะกรันขึ้นมา ซึ่งตรงเนี้ยทำความสะอาดยากมาก ผมก็ลองไปค้นคว้าดูนะครับ ก็บอกว่า มีอยู่สูตรหนึ่งที่เขาใช้ น้ำส้มสายชูนะครับผม แล้วก็คิดว่าน่าจะได้ผล ซึ่งผมก็ไม่เคยลองนะครับว่าไม่แน่ใจว่ามันจะใช้ได้ไหม ซึ่งคลิปเนี้ยเดี๋ยวผมว่าเราลองมาทำกันเลยดีกว่านะครับแล้วลองดูว่า มันใช้ได้ผลจริงหรือเปล่า ท่านที่ชมอยู่ในขณะนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe YouTube ช่องนี้ แล้วอย่าลืมกดรูปกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ รับรองไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราอย่างแน่นอน นะครับ เดี๋ยวเราลองมา ทดลองกันเลยนะครับว่ามันจะได้ผลจริงหรือเปล่านะครับ ก็ตามสูตรเขาก็บอกว่าให้ใส่น้ำส้มสายชูลงไปนะครับผม ซึ่งนี่นะครับน้ำส้มสายชูที่เราเตรียมไว้ก็คิดว่าน่าจะประมาณสัก5ช้อนนะครับ 5ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ลงไปก่อนเลย นะครับ เรียบร้อย อย่างต่อมาเขาบอกว่าให้ใส่เกลือนะครับ เป็นเกลือ ธรรมดาเนี่ยนะครับ เป็นเกลือป่นนี่นะครับผม ก็อันนี้ก็ประมาณสัก1ช้อนชานะครับ ใส่ตามลงไป นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ใส่น้ำเปล่านะครับ ผมเติมน้ำเปล่าลงไป น้ำเปล่าเขาบอกว่าก็ไม่ต้องเยอะนะครับผม ก็ประมาณสักสูงจากตัว ก้นของกระติกเนี่ยประมาณสัก1นิ้วหรือ2นิ้วนะครับ ผมเติมเข้าไปนิดนึงครับสัก2นิ้วนะครับผม จากนั้นเขาบอกว่าก็ ปิดฝา นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเสียบปลั๊กต้มน้ำเลย ตอนนี้ผมก็รอจนปุ่ม warm นะครับไฟ สว่างขึ้นแล้วนะครับผมก็รู้สึกว่าจะ warm ไปประมาณสัก5นาทีแล้วแหละเดี๋ยวเราลองมาเปิดดูนะครับว่าข้างในเนี่ย เกิดอะไรขึ้นไหมนะครับผม นะครับ ก็ เท่าที่ดูนะครับผมเห็นว่า โอ้อันนี้จะเป็นไอ้น้ำนิดนึงนะครับผมอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ผมเห็นว่ามัน มีการหลุดลอกเกิดขึ้นนะครับผมแต่ในส่วนที่ไม่หลุดก็มีนะครับตรงที่หลุดลอกเนี่ยก็คือบริเวณตรงกลางของกระติกเนี่ยนะครับผม ก็จะเป็นถ้าท่านเปรียบเทียบกับรูปที่เรา ได้ถ่ายให้ท่านดูในช่วงที่ยังไม่ได้ต้มเนี่ยก็จะต่างกันนะครับผมเดี๋ยวผม ลองใช้ ดินสอนะครับผมมันร้อนนะครับเดี๋ยวผมใช้ดินสอลองเขี่ยๆดูนะครับไอ้ตรงที่ นี่นะครับผม หลุดออกแบบง่ายๆนะครับเนี่ยนะครับผม นี่นะครับ ผมขีดไปบน ก้นของกระติกเนี่ยผมเห็นว่าเอ้ยมันหลุดอ่ะมันหลุดออกเป็น ชิ้นๆนะครับผมนะครับเดี๋ยวผมจะจัดการนะครับลอง เอาไปล้างน้ำนะครับผมเดี๋ยวผมจะ ถอดปลั๊กนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมลองไปล้างดูนะครับแล้วก็ใช้ ฟองน้ำนุ่มๆนะครับลองเช็ดดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะกลับมานะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมหลังจากที่ผมไปล้างแล้วก็ใช้ฟองน้ำนุ่มๆเช็ดแล้วเนี่ย ผลที่ออกมาจะเป็นยังไงนะครับ ครับผมเอากระติกกลับมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองมาเปิดดูนะครับว่าข้างในเป็นยังไงนะครับผม นี่ครับผม สะอาดเอี่ยมอ่องเลยครับผมถ้าเกิดว่าใครนะครับทดลองดูนะครับสูตรนี้ถือว่าได้ผลเอาไปใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe YouTube ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ไปทำแล้วได้ผลเป็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างของคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ